สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราอยู่ที่ Mazda กวงไถ่บางนากม 29 นะคะ วันนี้นะคะเกดจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับเจ้า cx3 Comfort ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวผลิตปี 2021 นะคะ มาพร้อมออปชั่นจัดเต็มค่ะ มีทั้งซันรูฟนะคะกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศานะคะ แล้วก็ยังมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าและด้านหลังนะคะ ความปลอดภัยนะคะ อัดแน่นขนาดนี้นะคะ เราจัดโปรโมชั่นให้ท่านนะคะ ดาวน์เพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ ฟังไม่ผิดค่ะ 59,000 บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนสบายๆค่ะ เพียงแค่ 11,600 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ใช่ค่ะ ผ่อนสบายมากเลยค่ะ เพียงแค่ 11,600 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ หากลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจต้องการสอบถามเพิ่มเติมนะคะ สามารถจะ inbox เข้ามาถามได้หรือโทรติดต่อที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูออปชันด้านในกันนะคะ ว่าเจ้า Comfort ตัวนี้นะคะ มีออปชันอะไรให้กับเราบ้างนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
Oh my god เพียงเปิดเข้ามานะคะ จะเห็นเลยว่าฟังก์ชันเยอะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นปุ่ม Push Start นะคะ เป็นกุญแจ keyless นะคะ นี่เลยค่ะ กด Switch on ได้เลยนะคะ เก็บรีโมทไว้ในกระเป๋าเลยนะคะ ไม่ต้องใช้กุญแจเลยนะคะ ไฟหน้านะคะจะเป็นไฟหน้าอัตโนมัตินะคะ มี Cruise Control นะคะ มี Bluetooth นะคะ อันนี้เป็นปุ่ม Center Commander นะคะสำหรับควบคุมเครื่องเสียงนะคะ เราไม่จำเป็นต้องละสายตานะคะ จากถนนนะคะ ก็สามารถเลือกฟังก์ชันต่างๆได้เลยนะคะ นี่นะคะเป็นหน้าจอนะคะที่ แสดงผลนะคะ แล้วก็ตัวกล้อง 360 องศานะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ถ้าสมมติว่าเราต้องการจะดูนะคะ ภาพรอบคันก็สามารถกดวิวได้เลยนะคะ หรือเวลาที่เราใส่เกียร์ถอยหลังนะคะ เจ้าภาพตัวนี้ก็จะขึ้นให้เราอัตโนมัติเลยนะคะโหปลอดภัยมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นนะคะกระจกนะคะ ไฟฟ้านะคะ control ด้วยไฟฟ้าทั้งหมดนะคะ นี่ก็เป็นเบาะหนังภายในนะคะ เย็บเดินด้วยด้ายสีขาวนะคะ ตัวที่เท้าแขนตรงกลางนะคะ พนักพิงด้านหลังนี้สามารถวางแก้วได้ด้วยนะคะ2ใบ2ตำแหน่งนะคะ พับเก็บได้ด้วยนะคะ สมมุติว่าจะมีเพื่อนไปกับเรานะคะ สัก3คนก็สามารถขึ้นได้นะคะ กว้างขวางมากๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นหลังคาซันรูฟไฟฟ้านะคะ แต่ว่าม่านบังแดดอันนี้ต้องจะเป็นมือนะคะ แล้วก็ตัวกระจกนะคะจะเป็นไฟฟ้านะคะ มีตัวกันหนีบด้วยนะคะ ตัวนี้ระบบความปลอดภัยค่อนข้างจะเยอะมากนะคะ กิ๊บเก๋เลยค่ะ อาจจะไม่ได้ใช้นะคะ เมืองไทยร้อน แต่ว่าเอาไว้ถ่ายรูปชิลๆค่ะ เวลาไปทะเลนะคะ หรือไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ภายในนะคะ บุด้วยกำมะหยี่นะคะ ให้ความรู้สึกที่นุ่มนวลนะคะ โอ้โห ดูออปชันแล้วคุ้มจริงๆเลยนะคะ เจ้า Comfort คันนี้นะคะ มีราคาเต็มอยู่ที่ 879,000 บาทเท่านั้นนะคะ แต่วันนี้เราจัดโปรโมชั่นค่ะ ให้ลูกค้าดาวเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นค่ะ ผ่อนสบายค่ะ เพียงแค่ 11,600 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ ของแถมจัดเต็มค่ะ ครบจบในที่เดียวนะคะ ที่นี่ Mazda กวงไทยบางนากม 29 ค่ะ ออปชั่นพิเศษเลยค่ะ กระจกมองข้างพับไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อเราปลดล็อกรถนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นอุปกรณ์แท้ของ Mazda นะคะ ไม่หลุดการรับประกันนะคะ ที่ Mazda กวงไถ่บางนากม 29 ค่ะ